รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาด้วยความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะนี่ก็ใกล้ๆจะสิ้นปีอีกแล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวถ้าเราสามารถที่จะใช้เวลาทุกๆวันของเราให้ดีและก็มีประโยชน์มากที่สุดนั้นชีวิตของเราในปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่คุณ รู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ดีๆให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้รายการของเราก็พยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะครับสักครู่กลับมาติดตามช่วงต่างๆของรายการครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราจะมีเรื่องราวของข้อมูลบุญนะครับมาแชร์กันมาบอกต่อๆกันเผื่อว่าเราจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับในช่วงของธรรมนำบุญครับ
วันนี้เราไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ที่ตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี วัดสนามชัยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2452 เดิมชื่อวัดดอนใหญ่ราชสัทธาธรรม มีพุทธศาสนิกชนให้พื้นที่ร่วมกันบริจาคที่ดิน และร่วมแรงร่วมใจ จนก่อร่างสร้างวัดสนามชัยขึ้นเป็นผลสำเร็จ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสนามชัยราชสัทธาธรรมในเวลาต่อมา ส่วนถาวรวัตถุที่สำคัญของวัดสนามชัยนั้น มีพระอุโบสถหลังเก่า สร้างเมื่อพุทธศักราช 2466 มีพระประธานประจำพระอุโบสถที่ทำจากเนื้อปูน ศิลปะสมัยอู่ทอง ชื่อหลวงพ่อพุทธชยมงคล เป็นที่เคารพนับถือของชาวตำบลดอนกรวยเป็นอย่างมาก ปัจจุบันพระสมุหชุบชวนะธรรมโม เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ท่านเป็นพระนักพัฒนาและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านตำบลดอนกรวย และจะขอเชิญชวนประชาชนชาวบ้านแถบนั้นมาร่วมกันรักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ และร่วมกันทำกิจกรรมบุญเพื่อพัฒนาวัด และชุมชนรอบๆเสมอๆ ทั้งในวันสำคัญต่างๆ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2557 วันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา วัดสนามไชยได้จัดกิจกรรมบวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ด้วยคุณงามความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ และความสามารถที่ท่านเป็นหนึ่งในพระนักพัฒนา จนวัดสนามไชยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตำบลดอนกรวยในปัจจุบัน พระสมุหชุบชวนธรรมโม ท่านเจ้าอาวาสวัดสนามไชยราชสัทธาธรรม จึงได้รับเลือกให้ได้รับประทานรางวัล จากพุทธธรรมสภา ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา จากโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ทางรายการของเราขอร่วมมุทิตาจิตแสดงความยินดีกับท่านด้วยครับ
ก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี 2557 ก็จะขึ้นปีใหม่ 2558 แต่ทางวัดสนามไชยมีความประสงค์จะสวดมนต์ข้ามปี ในคืนวันที่ 31 ไปยัน 6 ทุ่มหรือตีหนึ่งในวันที่ 1 มกราขึ้นปีใหม่ในวันนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้อาตมาภาพ จะขออำนวยอวยพรให้กับญาติโยมทั้งหลาย ส่งท้ายปีเก่าขอให้ท่านมีทุกข์สุขทุกอะไรทิ้งไว้ในปีเก่านี้และขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขมีความเจริญคิดอะไรให้สมมาตรปรารถนาและอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นฝันยืนตลอดปี 2558 นั้นเถิด
ดูดีมีธรรม